เสียงปืนดังสนั่นใน Wat rang ใบหน้าที่กรีดร้องด้วยความตื่นกลัว ตำรวจชุดปฏิบัติการพิเศษเดินทางด้วยเรือเข้าสู่ป่าชายเลนที่สตูล พบพระสงฆ์ยืนตัวสั่นเทิ้มอยู่บนโป๊ะ ท่านกระซิบว่ามันไม่ได้มาจากคน มันเพิ่งลากศพออกไป เกิดอะไรขึ้นในวัดแห่งนี้ อะไรคือสิ่งที่ถูกปลุกขึ้นมา และทำไมสิ่งที่คลานออกมาจากความมืดนั้นถึงมีใบหน้าของผู้หญิงที่ถูกดูดกลืน นี่คือเรื่องจริงจากใต้ผืนน้ำที่ลึกลับที่สุดในประเทศไทย คุณกล้าดูจนจบหรือไม่ เรือแคนูตำรวจมาถึงวัดด้วยเรือที่สตูล พระสงฆ์ยืนเท้าเปล่ารออยู่บนโป๊ะท่านสั่นเทิ้ม แสงแดดยามบ่ายสาดลงบนผิวน้ำ มันเป็นสีทองอ่อนๆและเงียบสงบ เรือหางยาวลำหนึ่งแล่นตัดผืนน้ำเข้าสู่คลองเล็กๆ คลองนั้นนำไปสู่วัดป่าที่ตั้งอยู่โดดเดี่ยว วัดนี้อยู่ลึกเข้าไปในป่าชายเลนของจังหวัดสตูล ตำรวจสองนายสวมเครื่องแบบเต็มยศนั่งอยู่ด้านหน้า ใบหน้าของพวกเขานิ่งสงบ เสียงเครื่องยนต์เรือดังกระหึ่มเป็นจังหวะ กลิ่นไอเค็มของน้ำทะเลและดินโคลนป่าโกงกางปะปนกัน มันลอยมาตามสายลมเอื่อยๆ ด้านหน้ามีโป๊ะไม้เก่าๆยื่นออกมาจากตลิ่ง โป๊ะนั้นผุพังและมีตะไคร่น้ำเกาะ พระสงฆ์รูปหนึ่งยืนรออยู่ตรงนั้น ท่านดูผอมและสูง จีวรสีส้มเก่าๆของท่านดูเหมือนจะใหญ่เกินตัว ท่านยืนเท้าเปล่า พื้นไม้ร้อนระอุเพราะแดดจัด แต่สิ่งที่น่าสังเกตมากกว่านั้นคือร่างของท่านสั่นเทิ้มอย่างเห็นได้ชัด มันไม่ใช่การสั่นเพราะความหนาว เรือเทียบโป๊ะ ตำรวจนายหนึ่งกระโดดขึ้นไปบนไม้กระดานอย่างคล่องแคล่ว เขาจับเชือกผูกเรืออย่างรวดเร็ว ตำรวจอีกนายที่ดูอาวุโสกว่าเดินขึ้นไปอย่างช้าๆ ดวงตาของเขาสอดส่องไปรอบๆ บรรยากาศเงียบสงัดผิดปกติ ไม่มีเสียงนก ไม่มีเสียงแมลง มีเพียงเสียงน้ำที่กระทบกับเสาโป๊ะเบาๆ ตำรวจอาวุโสหยุดอยู่ห่างจากพระสงฆ์รูปนั้นเพียงไม่กี่ก้าว หลวงพ่อครับ เขาเอ่ยเสียงต่ำ เรามาตามที่ท่านแจ้ง พระสงฆ์รูปนั้นไม่ได้ตอบ ท่านยังคงสั่น ดวงตาของท่านเบิกกว้างเล็กน้อย มันมองข้ามไหล่ของตำรวจไปทางด้านหลังของวัด มันดูว่างเปล่าและเต็มไปด้วยความหวาดหวั่น ตำรวจสังเกตเห็นว่ามือที่ถือตาลปัตรของท่านกำแน่นจนขาวซีด เหงื่อการไหลซึมออกมาจากหน้าผากของท่าน เกิดอะไรขึ้นครับหลวงพ่อ ตำรวจถามย้ำ ทำไมท่านถึงตัวสั่นขนาดนี้ จู่ๆพระสงฆ์รูปนั้นก็หอบหายใจเข้าลึกๆ ท่านเงยหน้าขึ้นมองตำรวจตรงๆ ในดวงตาของท่านมีความตื่นตระหนกแฝงอยู่ มันอยู่ที่นั่น เสียงของท่านแหบพร่าแทบไม่ได้ยิน มันรอผมอยู่ อะไรหรือครับหลวงพ่อ ตำรวจอาวุโสขมวดคิ้ว มันคืออะไรกันแน่ พระสงฆ์ชี้ไปที่ทางเดินดินแดงที่นำไปสู่อุโบสถหลังเล็กๆ นิ้วที่ชี้ของท่านสั่นไม่หยุด เมื่อคืนนี้ท่านเริ่มพูด ผมกำลังสวดมนต์ในกุฏิ แล้วผมก็ได้ยินเสียง เสียงที่มาจากใต้พื้นกระดาน ตำรวจนายที่อายุน้อยกว่าเริ่มรู้สึกไม่สบายใจ เขาจับปืนที่เอวอย่างแน่นแฟ้น เสียงอะไรหรือครับ มันเป็นเหมือนเสียงขูด พระสงฆ์กระซิบ เหมือนอะไรบางอย่างกำลังขูดพื้นดินอยู่ตลอดเวลา ผมพยายามจะไม่สนใจ แต่แล้วท่านหายใจติดขัด กลิ่นก็มา กลิ่นเหมือนเนื้อที่เน่าเปื่อย กลิ่นที่เย็นเยือก พระสงฆ์ลดมือลงอย่างช้าๆ ท่านก้มตัวลงเล็กน้อย ท่านเอามือเท้ากับพื้นโป๊ะไม้ร้อนๆราวกับจะทรงตัว ตำรวจทั้งสองเริ่มมองหน้ากันอย่างกังวล พวกเขารู้สึกถึงความผิดปกติของบรรยากาศ หลวงพ่อครับ ตำรวจอาวุโสพูดอย่างใจเย็นที่สุดเท่าที่จะทำได้ โปรดบอกเราว่าท่านเห็นอะไร พระสงฆ์ค่อยๆยืดตัวขึ้นอีกครั้ง น้ำตาคลอเบ้าของท่าน แล้วท่านก็พูดประโยคที่ทำให้นายตำรวจทั้งสองนายช็อก ผมไม่ได้เห็นมัน แต่เมื่อตอนเช้ามืด ผมเห็นรอย รอยที่ไม่ได้มาจากคน ท่านก้าวถอยหลังอย่างช้าๆไปยังขอบโป๊ะ สายตาของท่านจับจ้องไปยังทางเดินที่เต็มไปด้วยโคลน ตำรวจทั้งสองหันตามไปมอง ที่ตรงนั้น มีร่องรอยยาวๆ มันเป็นรอยลากที่เห็นได้ชัดเจนบนโคลนและดินแดง มันเริ่มต้นจากใต้ถุนกุฏิของพระสงฆ์ มันเป็นรอยกว้างประมาณ1 ฟุต และมันลากเป็นทางยาวหายเข้าไปในป่าชายเลนอันมืดมิด รอยลากนั้นเป็นรูปทรงแปลกประหลาด มันไม่ใช่รอยเท้า มันไม่ใช่รอยล้อรถ มันดูเหมือนร่องรอยของสิ่งที่หนักมากๆและไม่มีขา มันถูกลากไปอย่างรีบร้อน ตำรวจอาวุโสเดินเข้าไปใกล้ร่องรอยนั้น เขาย่อตัวลงเพื่อดูใกล้ๆ เขาสัมผัสรอยลากนั้นเบาๆ ดินยังคงชื้นอยู่ ในขณะที่เขากำลังมองสำรวจรอยปริศนาอยู่นั้น ตำรวจนายที่อายุน้อยกว่าก็ร้องอุทานเสียงดัง เขาชี้ไปที่รอยลากใกล้ๆกับตลิ่ง ในตอนท้ายสุดของร่องรอยนั้น มีบางสิ่งบางอย่างกองอยู่ มันเป็นชิ้นส่วนของผ้าสีดำสนิท มันเปื้อนโคลน และมีเส้นผมยาวสีดำติดอยู่ด้วย2-3 เส้น ตำรวจอาวุโสใช้ปลายเท้าเขี่ยชิ้นส่วนผ้านั้นอย่างระมัดระวัง กลิ่นเหม็นเน่าที่รุนแรงขึ้นทันที มันตีเข้าจมูกของเขาอย่างแรง เขาต้องยกมือขึ้นปิดปากและจมูก ชิ้นส่วนผ้านั้นเป็นเหมือนกับชายกระโปรงของชุดที่คุ้นเคย เขาจำได้ว่าผ้าชนิดนี้คือผ้าที่ใช้สำหรับชุด ทันใดนั้น เสียงดัง แกรกก็ดังมาจากด้านหลังพุ่มไม้โกงกางที่อยู่ห่างออกไป มันเป็นเสียงที่แผ่วเบา แต่ในความเงียบสงัดของป่า มันดังเหมือนเสียงฟ้าร้อง ทุกสายตาหันไปยังทิศทางของเสียงนั้น ร่างของพระสงฆ์ที่สั่นอยู่แล้วยิ่งสั่นแรงขึ้นไปอีก ท่านกระซิบออกมาด้วยความหวาดกลัว มันกลับมาแล้ว ตำรวจทั้งสองดึงปืนออกจากซองอย่างพร้อมเพรียงกัน ใบหน้าของพวกเขาเคร่งเครียด พวกเขาจ้องมองเข้าไปในความมืดครึ้มของป่า แสงแดดไม่สามารถส่องทะลุความหนาแน่นของใบไม้เข้าไปได้ เงาเคลื่อนไหวในป่าอย่างช้าๆ มันเป็นเหมือนเงาของอะไรบางอย่างที่กำลังคลาน มันใหญ่และไม่เป็นรูปเป็นร่าง ตำรวจอาวุโสตะโกนเสียงดังก้อง หยุดอยู่ตรงนั้น อย่าขยับ แต่เสียงของเขาสลายหายไปในป่า เงายังคงคืบคลานเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ พระสงฆ์ยกมือไหว้ท่วมหัวด้วยความสิ้นหวัง เสียงหายใจของตำรวจทั้งสองคนดังและถี่กระชั้นขึ้น พวกเขาพร้อมที่จะยิง สิ่งที่คลานออกมาจากความมืดนั้นเริ่มเผยให้เห็นรูปร่างของมัน มันไม่ใช่มนุษย์ มันไม่ได้มีสี่ขา มันเป็นเพียงก้อนเนื้อสีคล้ำๆที่ใหญ่โต มันลากตัวเองมาตามพื้นดิน สิ่งที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดคือ สิ่งที่อยู่ในปากของมัน มันเป็นดวงตาขนาดใหญ่ที่ไม่มีเปลือกตา มันกำลังจ้องมองมาที่พวกเขาอย่างว่างเปล่า พร้อมกับกลิ่นเหม็นเน่าที่พุ่งเข้าใส่ พระสงฆ์ทรุดตัวลงกับพื้นโป๊อย่างหมดสิ้นสติ ตำรวจอาวุโสเหนี่ยวไกปืน เสียงปืนดังสนั่นทำลายความเงียบของ Wat rang แห่งนี้ กระสุนพุ่งออกจากลำกล้องด้วยความเร็วสูง มันแหวกอากาศเข้าไปกระทบกับก้อนเนื้อคล้ำนั้นอย่างจัง แต่สิ่งที่น่าตกใจก็คือ เสียงที่ดังขึ้นไม่ใช่เสียงเนื้อที่ถูกฉีกขาด มันเป็นเสียงที่ทื่อๆเหมือนกระสุนพุ่งเข้าใส่ยางมะตอยหรือดินเหนียวที่หนาแน่น ก้อนเนื้อนั้นหยุดการเคลื่อนไหวชั่วขณะ ดวงตาที่เปิดกว้างและไร้ชีวิตของมันยังคงจ้องมองมาที่ตำรวจ มันไม่ได้แสดงความเจ็บปวด มันไม่ได้แสดงความหวาดกลัว มันมีเพียงความว่างเปล่าที่น่าขนลุก ยิง ยิงอีก ตำรวจอาวุโสสั่งเสียงสั่นเครือ ตำรวจนายที่อายุน้อยกว่าไม่ลังเล เขายิงตามเข้าไปอีกหลายนัดติดๆกัน เสียงปืนดังต่อเนื่องในป่าชายเลน มันสะท้อนก้องไปมา แต่ผลลัพธ์ก็ยังคงเดิม กระสุนทั้งหมดฝังตัวอยู่ในก้อนเนื้อนั้น มันไม่มีเลือด ไม่มีการตอบสนองที่ชัดเจนต่อความรุนแรงของกระสุน สิ่งที่คลานออกมาเริ่มเคลื่อนไหวอีกครั้ง มันเร็วกว่าที่พวกเขาคาดคิด มันพุ่งเข้าใส่ในลักษณะของการลื่นไถลไปบนพื้นดิน ระยะห่างลดลงอย่างรวดเร็ว ตำรวจอาวุโสรับรู้ถึงความร้อนของปืนในมือ และกลิ่นเน่าเหม็นที่รุนแรงจนแสบจมูก เขาเห็นรายละเอียดที่น่าสะเอียนมากขึ้น ที่ด้านข้างของก้อนเนื้อนั้น มีบางอย่างที่ดูเหมือนมือมนุษย์ที่ผิดรูป มันถูกพับและซ่อนอยู่ภายใต้ผิวหนังที่ยืดหยุ่น ถอย ถอยไปที่เรือ เขาตะโกนสั่ง เขาตัดสินใจแล้วว่าสิ่งนี้ไม่ใช่สัตว์ป่าธรรมดา มันเป็นสิ่งที่ไม่สามารถจัดการได้ด้วยกระสุนปืนพก พวกเขาจำเป็นต้องตั้งหลักและขอความช่วยเหลือ ตำรวจทั้งสองเริ่มถอยหลังอย่างรวดเร็วไปยังโป๊ะ ในขณะเดียวกันก็ยังคงยิงสกัดกั้นอย่างต่อเนื่อง แต่การยิงดูเหมือนจะยิ่งกระตุ้นให้สิ่งนั้นเคลื่อนไหวเร็วขึ้น พระสงฆ์ที่หมดสติอยู่บนโป๊ะกลายเป็นอุปสรรค ตำรวจนายที่อายุน้อยกว่าพยายามจะดึงร่างของท่าน แต่ก้อนเนื้อนั้นมาถึงขอบทางเดินแล้ว มันเริ่มลื่นไถลขึ้นมาบนโป๊ะไม้ ไม้กระดานส่งเสียงดังเอียดอาดภายใต้น้ำหนักที่หนักอึ้งของมัน ทันใดนั้น ตำรวจอาวุโสก็สังเกตเห็นบางอย่างที่ชัดเจนยิ่งขึ้น ที่ด้านบนของก้อนเนื้อนั้น มีร่องรอยของการรวมตัวกัน มันเป็นสิ่งที่ดูเหมือนใบหน้ามนุษย์ที่บิดเบี้ยวและละลาย ผิวหนังยืดออกและดวงตาจ้องมองด้วยความทุกข์ทรมาน มันเป็นใบหน้าของผู้หญิง และมันดูเหมือนว่ากำลังถูกบีบอัดและกลืนกินไปกับมวลสารนั้น ความกลัวแปรเปลี่ยนเป็นความสยดสยอง พระเจ้าช่วย ตำรวจนายที่อายุน้อยกว่าสบท เขาโยนปืนพกทิ้งไปโดยไม่รู้ตัว แล้วเขาก็กระชากร่างของพระสงฆ์ขึ้นมาแบกไว้บนไหล่ เขาออกแรงทั้งหมดที่มี ขณะที่ก้อนเนื้อนั้นคลานมาถึงกลางโป๊ะแล้ว มันส่งเสียงครางต่ำๆ เป็นเสียงที่ฟังดูเหมือนลมที่ถูกบีบอัดออกจากปอด ตำรวจอาวุโสรู้สึกได้ถึงความเย็นเยือกที่แผ่ออกมาจากสิ่งนั้น มันไม่ใช่ความเย็นของอุณหภูมิ แต่เป็นความเย็นของการไม่มีชีวิต เขาเหลือกระสุนเพียงนัดเดียวในแมกกาซีน เขาไม่มีทางเลือก เขาพุ่งตัวเข้าหาร่างของพระสงฆ์และเพื่อนร่วมงาน พร้อมกับผลักพวกเขาออกไปทางท้ายเรือที่เทียบอยู่ ไป ลงเรือ เขาใช้แรงทั้งหมดที่เหลืออยู่ดันเรือหางยาวออกไปจากโป๊ะ ในขณะที่ตัวเองยืนเผชิญหน้ากับสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวนั้น ก้อนเนื้อนั้นมาถึงตัวเขาแล้ว เขาเห็นรายละเอียดที่ชัดเจนที่สุด พื้นผิวของมันไม่ได้เป็นเพียงเนื้อธรรมดา แต่มันเต็มไปด้วยส่วนต่างๆของร่างกายที่ถูกดูดกลืนเข้าไป มีนิ้วมือ มีฟัน และมีเส้นผมที่เปียกชื้น เขาเล็งปืนไปที่จุดศูนย์กลางของใบหน้าบิดเบี้ยวบนก้อนเนื้อนั้น เป็นความพยายามสุดท้าย เขาเหนี่ยวไก เสียงสุดท้ายของกระสุนดังขึ้น มันกระทบเข้าที่กลางใบหน้าพอดี คราวนี้มีบางอย่างเกิดขึ้น เสียงกรีดร้องที่ยาวนานและบาดแก้วหู มันเป็นเสียงที่ไม่ได้มาจากลำคอ แต่มาจากเนื้อเยื่อที่ถูกบีบอัด ก้อนเนื้อนั้นหยุดชะงัก มันเริ่มสั่นอย่างรุนแรง แล้วมันก็ส่งกลิ่นเน่าเหม็นที่รุนแรงที่สุดออกมา จนกระทั่งตำรวจอาวุโสสำลัก เขาใช้ช่วงเวลานั้นกระโดดลงไปในเรือ เรือเริ่มแล่นออกไปอย่างรวดเร็วเมื่อตำรวจนายที่อายุน้อยกว่าติดเครื่องยนต์ พวกเขาหันกลับไปมอง โป๊ะไม้ที่พวกเขาเพิ่งจากมาเต็มไปด้วยความสยองขวัญ ก้อนเนื้อนั้นเริ่มหดตัวลงอย่างช้าๆ มันกำลังถูกดึงกลับไปยังทางเดินดินแดง รอยกระสุนที่ถูกยิงเข้าไปเริ่มมีของเหลวสีดำข้นๆไหลซึมออกมา มันดูเหมือนน้ำมันดินมากกว่าเลือด และในขณะที่มันหดตัว ใบหน้าของผู้หญิงที่บิดเบี้ยวนั้นก็ปรากฏให้เห็นอย่างชัดเจนมากขึ้น มันเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ดวงตาของมันมองตามเรือที่กำลังแล่นหนีไป เราต้องทำยังไงต่อไป ตำรวจนายที่อายุน้อยกว่าพูดเสียงสั่น เขาขับเรือออกไปอย่างไม่คิดชีวิต พระสงฆ์ที่อยู่บนพื้นเรือยังคงหมดสติ ตำรวจอาวุโสทรุดตัวลงนั่งข้างๆ เขาทิ้งปืนที่ว่างเปล่าลงบนพื้นเรือ มือของเขายังคงสั่นเทิ้มอย่างควบคุมไม่ได้ เราต้องกลับไป เขาพูดเสียงแหบแห้ง แต่ไม่ใช่ตอนนี้ เราต้องหาความจริงว่าสิ่งนั้นคืออะไร เขามองไปยังพระสงฆ์ที่นอนอยู่ ท่านเป็นเพียงคนเดียวที่อาจรู้เรื่องราวเบื้องหลัง ใบหน้าของพระสงฆ์ดูสงบลงแล้ว แต่ความซีดขาวบนใบหน้ายังคงบ่งบอกถึงความหวาดกลัวที่ท่านได้ประสบมา เรือหางยาวแล่นออกมาจากคลองเล็กๆ กลับสู่ผืนน้ำกว้างที่รับแสงอาทิตย์ยามเย็น แสงสีส้มแดงเริ่มสาดส่องลงมาบนผิวน้ำ แต่มันไม่สามารถนำความอบอุ่นกลับมาสู่หัวใจของพวกเขาได้ พวกเขาทั้งสองนั่งเงียบๆ มีเพียงเสียงเครื่องยนต์เรือเท่านั้นที่ดังต่อเนื่องไปในความว่างเปล่า ตำรวจอาวุโสหยิบชิ้นส่วนผ้าสีดำที่ติดมากับเสื้อของเขาขึ้นมาดู มันเป็นผ้าที่ดูเก่าแก่มาก และกลิ่นเหม็นเน่ายังคงติดอยู่ที่มันอย่างรุนแรง เขากำมันไว้ในมือแน่น เขารู้สึกได้ถึงความรับผิดชอบที่หนักอึ้ง นี่ไม่ใช่คดีฆาตกรรมธรรมดา นี่คือบางสิ่งที่เหนือความเข้าใจ บางสิ่งที่ดำมืดและเก่าแก่ เขาเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้า ดวงอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้า ความมืดกำลังคืบคลานเข้ามาแทนที่ เขาตระหนักว่าสิ่งที่พวกเขาเผชิญหน้า มันกำลังรออยู่ในความมืดนั้น และมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ถูกกักขังอยู่ในวัดอีกต่อไป มันรู้แล้วว่ามีคนรู้เรื่องของมัน เขามองไปที่ทางเข้าคลองที่นำไปสู่วัดป่า มันดูเหมือนปากที่อ้ากว้างพร้อมที่จะกลืนกินทุกสิ่ง เขารู้สึกว่าเรื่องนี้เพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้น สิ่งที่ซ่อนอยู่ในป่าชายเลนของสตูลกำลังจะถูกปลุกให้ตื่นขึ้นแล้ว พวกเขาต้องเตรียมพร้อมสำหรับสิ่งที่กำลังจะตามมา และสิ่งนั้นจะนำความสยองขวัญมาสู่พวกเขาอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ตำรวจอาวุโสจ้องมองไปยังผืนน้ำเบื้องหน้า ใบหน้าของเขาแข็งกร้าวด้วยความมุ่งมั่นที่น่ากลัว เขาชื่อร้อยตำรวจเอกวิรัต และเขาไม่เคยเจอคดีใดที่ทำให้ความเชื่อมั่นในโลกของเขาต้องสั่นคลอนได้ขนาดนี้ เรือของเรามีน้ำมันพอไหม วิรัตถามเสียงห้าว พอครับสารวัตร ตำรวจนายที่อายุน้อยกว่าตอบ เขาชื่อสิบตำรวจตรีชัย แต่เราควรจะไปโรงพยาบาลก่อน หลวงพ่อยังไม่ฟื้น วิรัตพยักหน้าอย่างช้าๆ ใช่ พาหลวงพ่อไปที่โรงพยาบาลในตัวเมือง แต่อย่าเพิ่งแจ้งรายละเอียดทั้งหมดแก่ใคร บอกแค่ว่าท่านเป็นลมหมดสติขณะปฏิบัติธรรมในป่า สิบตำรวจตรีชัยหันมามองวิรัตด้วยความสงสัย ทำไมครับสารวัตร สิ่งที่อยู่ในวัดนั้นมันไม่ธรรมดา วิรัตตอบ เขากุมชิ้นผ้าสีดำในมือแน่นขึ้น ถ้าเราแจ้งทุกอย่างตอนนี้ เราจะถูกมองว่าเสียสติ และสิ่งที่อยู่ในวัดก็จะไม่ถูกสอบสวนอย่างจริงจัง เราต้องจัดการเรื่องนี้ด้วยความรอบคอบ เรือหางยาวเร่งความเร็ว พวกเขามุ่งหน้าไปยังท่าเรือที่ใกล้ที่สุด วิรัตใช้เวลาในการเดินทางพิจารณาทุกรายละเอียดที่เกิดขึ้น เสียงขูดจากใต้พื้นกระดาน กลิ่นเหม็นเน่าที่เย็นเยือก รอยลากขนาดใหญ่บนพื้นดิน และใบหน้าของผู้หญิงที่ถูกบีบอัดอยู่บนก้อนเนื้อสีคล้ำนั้น เขาแน่ใจว่ามันไม่ใช่เพียงภาพหลอน ชัยก็เห็นมัน และพระสงฆ์รูปนั้นก็รู้ถึงการมีอยู่ของมันมานานแล้ว ชิ้นผ้าสีดำในมือวิรัตให้ความรู้สึกเย็นชืด เขาค่อยๆคลี่มันออก มันเป็นผ้าฝ้ายทอหยาบๆ เมื่อมองอย่างละเอียด เขาเห็นร่องรอยของสิ่งที่ดูเหมือนเป็นยันโบราณที่ปักอยู่บนผ้า แต่ยันนั้นถูกทำให้ฉีกขาดและเลือนราง ชัย วิรัตเรียก นายเห็นไหม ชัยชะลอความเร็วเรือลงเล็กน้อย แล้วเขาก็โน้มตัวลงมาดู มันดูเหมือนยันเก่าๆครับสารวัตร แต่ทำไมมันถึงขาดวิ่นขนาดนี้ มันขาดเหมือนถูกฉีกออกด้วยแรงมหาศาล วิรัตสันนิษฐาน วิรัตรู้สึกว่าชิ้นส่วนของปริศนาเริ่มเชื่อมต่อกัน พระสงฆ์อาจจะพยายามกักขังสิ่งนั้นไว้ โดยใช้ยันผืนนี้เป็นเครื่องราง แต่ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตาม ยันนั้นก็ถูกทำลายลง และสิ่งที่ถูกกักขังไว้ก็เป็นอิสระ พวกเขามาถึงท่าเรือเล็กๆริมคลองที่เชื่อมต่อกับถนนใหญ่ วิรัตให้ชัยจัดการโทรเรียกหน่วยพยาบาลฉุกเฉินอย่างรวดเร็ว และสั่งให้รถตำรวจนอกเครื่องแบบมารับพวกเขา เมื่อหน่วยพยาบาลมาถึง พระสงฆ์ที่ยังไม่ได้สติถูกเคลื่อนย้ายไปอย่างระมัดระวัง วิรัตและชัยติดตามไปในรถตำรวจที่ไม่มีสัญลักษณ์ ในห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาล วิรัตนั่งอยู่ข้างเตียงของหลวงพ่อ แพทย์แจ้งว่าท่านได้รับความช็อกทางจิตใจอย่างรุนแรง แต่ร่างกายไม่ได้บาดเจ็บทางกายภาพ เมื่อเวลาผ่านไปประมาณ2 ชั่วโมง พระสงฆ์รูปนั้นก็เริ่มกระพริบตา วิรัตรอจนกระทั่งแพทย์ออกไปจากห้อง เขาเลื่อนเก้าอี้เข้าไปใกล้เตียง หลวงพ่อครับ เขาพูดด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนที่สุด ผมวิรัตตำรวจที่ไปรับท่านที่วัด พระสงฆ์จ้องมองวิรัตอย่างเลื่อนลอย แล้วดวงตาของท่านก็เบิกกว้างด้วยความหวาดกลัวอีกครั้ง มันยังอยู่ไหม ท่านถามเสียงแหบแห้ง มันตามผมมาไหม ไม่ครับหลวงพ่อ วิรัตรับรอง เราออกจากวัดมาแล้ว เราอยู่โรงพยาบาล ท่านปลอดภัยแล้ว วิรัตยื่นชิ้นผ้าสีดำที่เปื้อนโคลนให้ท่านดู หลวงพ่อครับ นี่คือสิ่งที่เราพบใกล้กับรอยลากที่นำไปสู่ป่า มันคืออะไรครับ พระสงฆ์มองชิ้นผ้าอย่างหวาดผวา ท่านไม่กล้าแตะต้องมัน มันคือผ้าห่มสังฆาตของแม่ชี ท่านตอบอย่างเชื่องช้า แม่ชีรูปสุดท้ายที่ปฏิบัติธรรมอยู่ที่นั่น เมื่อหลายสิบปีก่อน วิรัตรู้สึกเย็นวาบไปทั้งตัว แม่ชีหรือครับ เกิดอะไรขึ้นกับท่าน พระสงฆ์หลับตาลงด้วยความปวดร้าว ท่านถูกกล่าวหาว่าทำผิดวินัยร้ายแรง ผู้คนเข้าใจว่าท่านทำพิธีนอกรีต ท่านถูกขับไล่ออกจากวัดอย่างอัปยศ และไม่มีใครเห็นท่านอีกเลย ยกเว้น ท่านเปิดตาขึ้นมองวิรัตด้วยความเศร้าสร้อย ยกเว้นผม ผมมาอยู่ที่วัดนี้เมื่อ10 ปีที่แล้ว และผมก็ได้ยินเสียงนั้น เสียงที่มาจากใต้ดิน ทุกคืน ผมสืบหาความจริง พระสงฆ์กล่าวต่อ ผมพบหลุมศพที่ไม่มีป้ายชื่ออยู่หลังกุฏิของแม่ชี และในหลุมนั้น มีเพียงชิ้นส่วนของผ้าห่มสังฆาตผืนนี้ ผมรู้แล้วว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับท่านไม่ใช่แค่การถูกขับไล่ วิรัตรู้สึกถึงความกดดันที่เพิ่มขึ้นในห้อง ใครเป็นคนทำครับหลวงพ่อ และสิ่งที่เราเจอ มันเกี่ยวข้องกับแม่ชีท่านนั้นอย่างไร พระสงฆ์สั่นศีรษะ ผมไม่รู้ว่าใครเป็นคนลงมือ แต่ผมรู้ว่าสิ่งที่ท่านเห็น นั่นคือความอาฆาต ความอาฆาตที่บริสุทธิ์และรุนแรงที่สุด ความอาฆาตของท่านแม่ชี ที่ถูกฝังทั้งเป็น พร้อมกับความเข้าใจผิดและความเกลียดชัง ผมพยายามใช้ยันต์โบราณที่ผมเขียนขึ้นเองเพื่อกักขังท่านไว้ เพื่อไม่ให้วิญญาณของท่านมาทำร้ายใคร แต่ท่านแข็งแกร่งเกินไป เมื่อคืนท่านกระซิบ ยันถูกทำลาย และผมเห็นมัน เห็นร่างกายของท่านแม่ชีที่เน่าเปื่อยและบิดเบี้ยว มันกำลังคลานออกจากหลุมศพ มันไม่ได้มีสติสัมปชัญญะ มีเพียงความแค้นที่รวบรวมร่างของท่านขึ้นมาอีกครั้ง และทำไมท่านถึงเรียกตำรวจ วิรัตถาม เพราะว่าพระสงฆ์ตอบด้วยเสียงที่แผ่วเบาจนแทบไม่ได้ยิน สิ่งที่มันลากออกไปจากวัดพร้อมกับมัน ไม่ใช่ดินหรือหิน แต่มันคือร่างกายมนุษย์ วิรัตและชัยมองหน้ากันด้วยความตกตะลึง ใครครับหลวงพ่อ วิรัตถามเสียงเข้ม ใครที่ถูกมันลากออกไป พระสงฆ์หลับตาลงอย่างช้าๆ น้ำตาไหลซึมออกมาจากหางตาของท่าน ศิษย์วัดคนเดียวที่ยังอยู่ที่นั่น เด็กวัดที่ชื่อบุญ วิรัตนิ่งอึ้งไปครู่หนึ่ง รอยลากขนาดใหญ่ที่มุ่งหน้าเข้าสู่ป่าชายเลน ไม่ใช่แค่ร่องรอยของสิ่งมีชีวิตที่น่าสยดสยอง แต่มันคือหลักฐานของการฆาตกรรมและการลักพาตัวที่เพิ่งเกิดขึ้น และสิ่งที่ลากไปนั้น มันคือศพที่ถูกความแค้นทำให้มีชีวิตขึ้นมาอีกครั้ง ชัย วิรัตหันไปหาคู่หู ติดต่อศูนย์ ต้องการทีมสนับสนุนเต็มรูปแบบ อาวุธหนัก และที่สำคัญที่สุด ต้องการนักโบราณคดีและผู้เชี่ยวชาญด้านอาถรรพ์ เรากำลังจะกลับไปที่วัด แต่คราวนี้เราจะไม่ได้ไปจับกุมผู้ร้าย เราจะไปเผชิญหน้ากับความอาฆาตเมื่อ10 ปีก่อน ที่เพิ่งจะกลับมาทวงแค้น วิรัตลุกขึ้นยืน ใบหน้าของเขานิ่งสงบแต่ดวงตาเต็มไปด้วยไฟแห่งการต่อสู้ เขามองไปยังชิ้นผ้าสังฆาตในมือ เขาไม่ได้มองมันเป็นเพียงหลักฐานอีกต่อไป แต่มองมันเป็นพันธนาการสุดท้ายที่หลุดออกไปจากสิ่งที่เคยเป็นแม่ชีผู้บริสุทธิ์ และความสยองขวัญที่แท้จริงกำลังจะเริ่มต้นขึ้นที่สตูลในคืนนี้ พระอาทิตย์ขึ้นการสิ้นสุดของความอาฆาตในป่าชายเลน2 สัปดาห์ต่อมา วัดป่าแห่งนั้นถูกล้อมรอบด้วยความเงียบงันอีกครั้ง แต่คราวนี้เป็นความเงียบสงบที่แตกต่างออกไป ความเงียบที่มาพร้อมกับการชำระล้าง ร้อยตำรวจเอกวิรัตยืนอยู่บนโป๊ะไม้เก่าๆ แสงแดดยามเช้าสาดส่องลงบนใบหน้าของเขา เขาไม่ได้สวมเครื่องแบบตำรวจ เขาสวมชุดลำลองสีเข้ม ในมือของเขามีเพียงถุงผ้าใบเล็กๆ เบื้องหลังเขาคือเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญจากหลายหน่วยงาน พวกเขาได้ทำงานร่วมกับพระสงฆ์ผู้ทรงศีลจากวัดอื่น เพื่อทำการปิดผนึกพื้นที่ที่เต็มไปด้วยความทุกข์ทรมาน รอยลากที่น่าสะพรึงกลัวบนดินแดงได้ถูกกลบฝังไปแล้ว เหตุการณ์ในคืนนั้นจบลงด้วยความวุ่นวายและสูญเสีย แม้จะมีอาวุธหนักและทีมสนับสนุน แต่พลังของความอาฆาตที่ถูกปลดปล่อยออกมานั้นยิ่งใหญ่เกินกว่าที่วิทยาศาสตร์และตรรกะจะรับมือได้ พวกเขาพบสิบตำรวจตรีชัยบาดเจ็บสาหัส แต่โชคดีที่เขาปลอดภัย ในขณะที่ร่างของเด็กวัดบุญถูกพบอยู่ในส่วนลึกที่สุดของป่าชายเลน ในสภาพที่ร่างกายถูกดูดกลืนไปเกือบทั้งหมด วิรัชหลับตาลง เขาจำภาพสุดท้ายของสิ่งมีชีวิตนั้นได้ มันไม่ใช่ปีศาจ แต่มันคือความเจ็บปวดที่ถูกทำให้เป็นรูปเป็นร่าง เมื่อยันต์ศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกนำกลับมาใช้ใหม่ถูกติดตั้ง และบทสวดมนต์โบราณถูกเปล่งออกมา ก้อนเนื้อที่น่าสยดสยองนั้นก็เริ่มสลายตัวอย่างช้าๆ มันไม่ได้สลายตัวด้วยเสียงกรีดร้อง แต่มันสลายตัวด้วยเสียงครางแผ่วเบาที่เหมือนเสียงร้องไห้ของมนุษย์ ในเสี้ยววินาทีสุดท้าย วิรัชสาบานว่าเขาเห็นใบหน้าของท่านแม่ชีกลับคืนสู่สภาพเดิม ใบหน้าที่สงบและเต็มไปด้วยความเศร้า ก่อนที่ทุกอย่างจะสลายหายไปในอากาศธาตุ เหลือไว้เพียงกลิ่นดินและน้ำทะเล พระสงฆ์จากวัดอื่นได้ทำพิธีอุทิศส่วนกุศลอย่างยิ่งใหญ่ เพื่อเป็นการชำระล้างความแค้น และปลดปล่อยวิญญาณที่ถูกจองจำด้วยความเข้าใจผิด วิรัตเดินลงจากโป๊ะไปยังหลุมศพที่ไร้ป้ายชื่อหลังกุฏิเก่า เขาเปิดถุงผ้าใบออก ในนั้นมีดอกไม้สีขาวที่บริสุทธิ์ เขาค่อยๆวางดอกไม้ลงบนเนินดินนั้น ไปสู่สุคตินะครับท่านแม่ชีเขาพูดเบาๆ ความเข้าใจผิดได้จบลงแล้ว เขาจัดการเรื่องคดีอย่างเป็นทางการด้วยการเขียนรายงานที่ถูกปรับเปลี่ยน ระบุว่าเป็นการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุอันน่าเศร้าและแปลกประหลาด ไม่มีการกล่าวถึงก้อนเนื้อ หรือความแค้นที่ถูกปลุกขึ้นมา โลกภายนอกไม่จำเป็นต้องรู้ถึงความสยองขวัญที่แท้จริงที่เกิดขึ้นในป่าชายเลนแห่งนี้ ร้อยตำรวจเอกวิรัตไม่สามารถกลับไปเป็นคนเดิมได้อีกต่อไป เขาลาพักร้อนยาวทันทีหลังจบคดี ประสบการณ์นั้นได้เปลี่ยนมุมมองต่อโลกของเขาอย่างสิ้นเชิง เขารู้ว่าบางสิ่งบางอย่างดำรงอยู่จริง บางสิ่งที่อยู่เหนือขอบเขตของกฎหมาย และมันคือความเชื่อและจิตวิญญาณเท่านั้นที่สามารถรับมือกับมันได้ เขาเดินกลับไปยังเรือหางยาวลำเดิมที่จอดเทียบท่าอยู่ วันนี้เขามาคนเดียว เครื่องยนต์เรือติดขึ้นมาอีกครั้ง วิรัตมองย้อนกลับไปที่วัดเป็นครั้งสุดท้าย วัดป่ากลับคืนสู่ความสงบและเงียบเหงาตามธรรมชาติ ความเขียวขจีของป่าโกงกางดูเหมือนจะกลืนกินเรื่องราวอันน่าสะพรึงกลัวทั้งหมดไปแล้ว เรือแล่นออกจากคลองเล็กๆ มุ่งหน้าสู่ผืนน้ำกว้างที่ทอดยาวไปยังขอบฟ้า แสงแดดเริ่มเจิดจ้าขึ้น วิรัตถอดหมวกออก เขาปล่อยให้สายลมทะเลพัดผ่านใบหน้าของเขา ความอาฆาตที่เคยสั่นสะเทือนพื้นดินได้จบลงแล้ว แต่เรื่องราวของตำรวจที่เคยไปถึงวัดด้วยเรือในสตูล จะยังคงเป็นปริศนาที่ถูกเก็บซ่อนไว้ในความทรงจำอันเย็นเยือกของเขาตลอดไป เรือหางยาวลำเล็กๆลำนั้นค่อยๆลอยห่างออกไป กลายเป็นจุดเล็กๆบนผืนน้ำสีฟ้าคราม ทิ้งไว้เบื้องหลังเพียงความเงียบงัน และความทรงจำของโป๊ะไม้ที่พระสงฆ์เคยยืนรออยู่ พร้อมกับความลับอันดำมืดของป่าชายเลนสตูลที่ถูกฝังไว้ตลอดกาล